เทคนิคการอ่านราคาสำหรับมือใหม่นะครับ ก็คลิปนี้จะพยายามทำให้เข้าใจง่าย แล้วก็มีตัวอย่างประกอบอธิบายให้เห็นภาพมากที่สุดแล้วกันเนาะก็เรื่องของการอ่านราคานะครับสำหรับมือใหม่ การอ่านราคาแบบแรกก็คือ เราก็จะขอดูกราฟเลยแล้วกันเนาะคลิปนี้ ทางขวามือนะครับ เราก็จะเห็นราคาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ราคาเนี่ยก็คือราคาของสินค้าหรือว่าสิ่งที่เราจะเทรดนั่นเองนะครับ วิธีการอ่านราคาเนี่ยก็ง่ายๆเลย ถ้าเป็นในตลาดแบบ forex อย่างนี้ใช่ไหม มันจะเป็นการจับคู่กันระหว่างสอง สองสกุลเงินนะครับ แต่ว่าอันนี้ยกตัวอย่างเป็นกราฟทองเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นด้วยนะครับ ก็คือราคาทองคำเนี่ยมันจะเป็นถ้าเป็นคู่เงินมันจะมีสองตัวใช่ไหม แต่ว่าทองคำเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็น Gold กับ ยู เอส ดี นะครับ อ่า หรือว่าในบางโบรกเกอร์เนี่ยเขาเราอาจจะไปเห็น เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี นะครับ เอ ยู ก็คือ อ่า Aurum นะครับ Aurum แปลว่าทองเนาะ ก็ง่ายๆ อันนี้เป็นความรู้เสริมเฉยๆ <laughs> วิธีอ่านราคานะครับ ทางซ้ายมือเนี่ยเราก็ดูว่าราคาปัจจุบันมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ราคาปัจจุบันที่เส้นเส้นตรงเนี้ย bid เส้น ask เนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งแปดสามเจ็ด นะครับ จุดหกสอง ก็เราอ่านราคาว่าอ่าทองคำนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ดจุดหกสอง ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ ต่อออนซ์ เพราะว่าทองคำมีหน่วยเป็นออนซ์ถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าเป็นคู่เงินอย่างเช่นอ่ายูโร ยู เอส ดี นะครับ อย่างเช่นยูโร ยู เอส ดี อ่ะเราเห็นว่าทางขวามือเนี่ยราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ใช่ไหมครับ ถ้าเห็นถ้าหน้าธนาคารหน้าสนามบินเราจะเห็นแค่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ถูกไหมครับ แต่ว่าในอ่า retail broker ที่เราเข้ามาเทรดเนี่ย เราจะมีทศนิยมย่อยออกมาได้มากถึง ห้า ตำแหน่งเลยนะครับ ก็อาจจะเป็น หนึ่งจุดศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งสอง ราคาปัจจุบันนะครับ อ่านว่าตอนนี้นะครับมูลค่าเงินก็คือ หนึ่ง ยูโรเนี่ยนะครับ ตัวแรกอ่ะมันจะเป็นตัวตัว base นะครับยูโร versus ดอลลาร์เห็นไหมตัวแรกอ่ะเราจะอ่านที่เป็นอ่าราคาทางขวามือคือราคาของตัวแรกเทียบกับตัวหลังนะครับอ่าก็คือตอนนี้หนึ่งยูโรเนี่ยเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ดอลลาร์นะครับ อ่านแบบนี้เนาะหนึ่งยูโรเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ดอลลาร์นะครับอ่าง่ายๆอ่าถ้าจะให้นึกภาพง่ายสุดก็คือ ยู เอส ดี ที เอช บี ยู เอส ไทยบาทนะครับ ก็คือ หนึ่ง ดอลลาร์เท่ากับอ่า สามสิบสี่จุดห้า ใช่ไหมครับ ก็แสดงว่ากราฟเนี่ยปัจจุบันเนี่ยราคาเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสี่จุดห้า แค่นั้นเองนะครับอ่ะอ่านราคาเป็นแล้วเนาะ ทีนี้การอ่านราคา การอ่านกราฟอีกอันหนึ่งนะครับ อ่ะลืมอีกคู่หนึ่งนะครับ คู่ที่เป็น Japanese Yen เนี่ยจะมีแค่สามหลักแค่นั้นเองนะครับ คู่เงินมีห้า digit พวกอ่าพวก เจ พี วาย Japan Yen เนี่ยจะมีสาม digit นะครับ แล้วก็ทองคำที่เป็น commodity เนี่ยก็จะมีสอง digit นั่นเองนะครับ โอเค ซึ่งอันนั้นก็คือเราน่าจะได้เรียนใน basic มาแล้วเนาะว่านับแบบจุดยังไงนะครับ ก็ในในคอมอาจจะอาจจะง่ายกว่า ส่วนในในอุปกรณ์เคลื่อนที่อ่า portable device ต่างๆนะครับ อันนี้ iPad นะ เราก็ใช้เส้นแบบเส้น trend line ก็ได้ครับ ลากดูนะครับ มันจะมีตัวเลขวิ่งอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ เนี่ย ตรงนี้ตัวที่สองเนี่ย ก็คือระยะเนี่ยเห็นไหมครับ สี่ห้าพันจุด หกพัน จุด อ่า มองทางซ้ายไว้นะ แปดพัน จุด เก้าพัน จุด แบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็นับง่ายๆแบบนี้เลย อันนี้คือเคล็ดลับการใช้แบบวัดจุดใน iPad หรือว่าในมือถือนะครับ ที่เราไม่สามารถที่จะใช้อีตัวเนี้ยแล้วคลิกลากเหมือนในคอมได้ อืม โอเค ทีนี้เรื่องของการอ่านราคาแบบมือใหม่นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ เราดูที่สีของแท่งเทียนนะครับ อ่ะ ถ้าใครไม่ได้ใช้เขียวกับแดงก็เอาเป็นแท่งเทียนขึ้นกับแท่งเทียนลงแล้วกัน เราได้เรียนไปแล้วในความรู้เรื่องแท่งเทียนใช่ไหมครับ ว่ามีแท่งเทียนที่เป็น bullish candle กับ bearish candle นะครับ นะตัวอย่างตรงนี้ อ่า ผมจะยกเป็นสีเขียวกับสีแดงแล้วกันเนาะ สีเขียวเป็นแท่งเทียนขาขึ้น สีแดงเป็นแท่งเทียนขาลงนะครับ หรือว่าเป็นแรงซื้อกับแรงขายนั่นเอง วิธีดูนะครับ ง่ายๆเลย วิธีอ่าน อ่านราคานะครับ อ่านกราฟ ก็คือเราจะมองหากองพฤติกรรมล่าสุดก่อนนะครับ มองหาก้อนล่าสุดที่ที่ราคามันทำจุดสวิงนะครับ ก้อนล่าสุดก็คือก้อนนี้ นี่ ใช่ไหมครับ หาตรงที่แบบว่ามันดูแบบมีกรอบให้เทรด ก็ประมาณนี้ใช่ไหมครับ เราก็ดูในละแวกนี้เลยว่าช่วงเนี้ย ช่วงก้อนเนี้ยนะครับ สีอะไรมีมากกว่า สีเขียวใช่ไหมครับ สีเขียวมีมากกว่าสีแดง แสดงว่าในช่วงนี้และช่วงที่กำลังจะถึงอีกถัดไปด้วย สีเขียวเนี่ยน่าจะมีแรงมากกว่าสีแดง มันก็แปลว่าถ้าเราอยู่ฝั่งสีเขียวหรือฝั่ง buy เนี่ยหรือฝั่งซื้อ เราน่าจะมีโอกาสทำกำไรได้มากกว่านะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเกิดสีเขียวขึ้นมากกว่าสีแดงถูกไหม แต่ว่าถ้าเราเข้าฝั่ง sell เนี่ยโอกาสที่เราจะทำกำไรหรือว่าถูกทางเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มากเท่าอยู่ฝั่งสีเขียวนะครับ อันนี้คือวิธีการอ่านแบบ Basic Visual เลยนะครับ การดูภาพเพื่ออ่าวิเคราะห์ข้อมูลอืมก็ง่ายๆนะครับ ส่วนเดี๋ยวเราไปเรียนต่อกันตรง Advanced เนี่ยเราก็จะไปเรียนการแบบตีกรอบ Trend Line การหาอ่า Market Structure โครงสร้างหลักพื้นฐานอะไรพวกนี้นะครับ ก็อ่าแบบง่ายๆเลยก็คือเราดูเราดูจากตาเปล่าก่อน ทีนี้เรื่องที่มันจะยากสำหรับมือใหม่คืออ่ามือใหม่เนี่ยเขาจะไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ เราจะต้องมองตรงนี้หรือเปล่าคะ หรือว่าจะต้องดูตรงนี้ด้วย หรือว่าจะต้องดูทั้งตรงนี้ หรือดูทั้งหมดนี้เลยอ่า อันเนี้ยน่าจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับ เรามาเคลียร์กัน ก็คือเราสามารถเลือกกองพฤติกรรมที่เรามองออกได้เลยนะครับ เราสามารถเลือกกองพฤติกรรมที่เราจะเทรดได้ เช่น เรามองมาเราเห็นแบบตรงเนี้ยมันตีกรอบมาแล้วตรงนี้มันหักขึ้นมาแล้วอย่างเงี้ย เราก็อาจจะตัดเอาแค่ช่วงปัจจุบันล่าสุดตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่ะ ลองไปเปลี่ยนดูอย่างอื่นบ้าง ลองไปเปลี่ยนดูอย่างอื่นบ้าง สมมติว่าเราเอา ยู เอส ดี เจ พี วาย ใช่ไหมครับ พยายามหาหรือ ย้อนดูจุดสวิงนะครับ ตรงไหนที่เกิดจุดสวิง swing point หรือว่าการกลับตัวขึ้น ตรงนั้นแหละที่เราจะเริ่มมองพฤติกรรมของราคาออกถูกไหมครับ อย่างเช่นตรงที่ผ่านมาเนี่ย ตรงนี้มันจบไปแล้ว สวิงมันมันเปลี่ยนมาแล้วนะครับ อ่า เราพยายามมองคลื่นให้ออกก่อนนะครับ ทีนี้ล่าสุดของมันเลยก็คือตรงนี้ใช่ไหมครับ เป็นจุดกำเนิดของเทรนขาลงที่เกิดขึ้นตรงนี้ อ่า เราก็จะมองพฤติกรรมก้อนนี้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเราก็จะรู้แล้วว่า อ๋อ ช่วงนี้ฝั่งแรงขายเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเยอะใช่ไหมครับ มันก็เลยทำให้เกิดแท่งแดงมากกว่าแท่งเขียวตามที่เราเห็น อ่า แสดงว่าฝั่งสีแดงเนี่ยเป็นฝั่งที่น่าจะได้เปรียบกว่านะครับ ตรงนี้เราอย่าเพิ่งไปมองนะ เดี๋ยวไว้เราเรียนกันในตัวอย่างใน Advanced กันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่า อ่า การสังเกตวิธีการเปลี่ยนทิศทาง หรือว่าการ shift momentum หรือว่า อ่า การเขาเรียกว่าไง การเปลี่ยนอารมณ์ตลาดต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปต่อกัน ตอนนี้เราอ่านราคาให้เป็นก่อนเนาะ ใครที่เข้าใจแล้วก็ทบทวนไปนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งใจร้อนเนอะ รอเพื่อนๆมือใหม่ด้วยนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เราก็จะดูแล้วว่าราคาทำสวิงแบบนี้ อ่า แสดงว่า อันนี้เบรกไหม อันนี้ก็เหมือนจะเบรก แต่ว่าก็เริ่มไปได้ไม่ไกลแล้ว อะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าเรานับสวิงหลักๆไว้ก่อนว่ามันเป็นแบบนี้ อ่ะ ราคาเนี่ยอยู่ในเทรนขาลง เพราะฉะนั้นราคาขึ้นมาเรา sell ขึ้นมาเรา sell นะครับ ขึ้นมาเรา sell แต่ปัญหาคือเราอาจจะไม่รู้ว่ามันจะขึ้นมาถึงแค่ไหนแล้วถึงจะต้อง sell นะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวเราก็จะต้องไปฝึกการ อ่า วางแผน แล้วก็การหาโครงสร้าง แล้วก็หาบริเวณซื้อขายสำคัญนะครับ บริเวณคาดการณ์นั่นเองเนาะ อันนี้ให้เราอ่าน อ่านราคาให้เป็นก่อนนะครับ อ่านราคาให้เป็นก่อนว่าตอนเนี้ยราคาเนี่ยเขากำลังทำพฤติกรรมอะไรอยู่ หรือว่าเป็นโครงสร้าง หรือว่าเป็นเทรนด์เป็นอะไรอยู่นะครับ ก็จะช่วยให้เราอ่ะ อ่า รู้ว่าเราจะทำอะไรต่อได้ดีกว่าแบบว่าถ้าเราอ่านราคาไม่เป็นเนี่ย เราเปิดกราฟมาเราก็จะงง แล้วก็แบบ เอ๊ะ จะต้องทำอะไรต่อดี มันต้อง ต้องทำอะไรต่อ มือใหม่ก็จะค่อนข้างงงนะครับ อันนี้ โอเค อันนี้ก็เป็นวิธีการอ่านราคาง่ายๆนะครับ ว่า อ่า ดูแล้วแบบมีเทรนด์ไหม มีอะไรไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวดูเรื่องอะไรต่อ ลองกลับไปที่คู่อื่นบ้าง อ่ะ จี บี พี ยู เอส ดี บ้างนะครับ อันนี้เราอ่านราคาแล้วเราเห็นอะไรบ้าง การอ่านราคาก็คือการอ่านข้อมูลนี่แหละ เออ อ่านข้อมูลนะครับ ตรงนี้เราเห็นว่า เฮ้ย ตั้งแต่ตรงเนี้ยมันมีการกลับทิศทางขึ้นมา แสดงว่าเราอาจจะมองก้อนนี้นะครับ เราอาจจะมองก้อนนี้ว่า เออ ก้อนเนี้ยน่าจะเป็นก้อนที่อยู่ในฝั่ง อ่า แรงซื้อเนี่ยมันมี มีแรงมากกว่านะครับ มีแรงมากกว่า ก็แสดงว่าสีเขียวเนี่ยน่าจะมีมากกว่า ตั้งแต่ตรงนี้มาเห็นไหมครับ ลูกที่เป็นสีเขียวเนี่ย โห ลูกใหญ่มากเลยใช่ไหมครับ แล้วก็ อ่า เราก็จะมีใน ใน ในตลาดเนี่ย เราจะมีคลื่นอยู่สองฝั่งนะครับ ก็คือฝั่งแรกเนี่ยจะเป็นเรียกว่าฝั่งที่เป็น คลื่นหลักแล้วกันเนาะอ่ะหรือว่าเราอาจจะเคยเราจะไปได้ยินคำว่า impulse wave นะครับ กับ correction wave อ่ะอันนี้เผื่อใครไปต่อ advanced ในพวก Elliott หรืออะไรพวกนี้ก็จะได้รู้ศัพท์พื้นฐานไว้ก่อนนะครับ หรือจะใช้ basic price action trade ก็ได้นะครับ เราก็จะดูว่าอ่ะ impulse ก็คือคลื่นหลักที่เป็นคลื่นที่เป็นทิศทางเดียวกับเทรนเนี่ยนะครับ อ่ะเช่นแรงซื้อตรงนี้อ่ะอีนี่เป็นเป็น impulse สุดท้ายของของแรงขายตรงนู้นเห็นไหมครับ เนี่ยมันจะมีแบบคลื่นตัวเนี้ยนะครับ ส่วนคลื่นที่เป็นสวนเทรนกลับมาเห็นไหมครับ ที่เป็นรอบสีแดงสีแดงหรือว่าเป็นเล็กๆ ตรงเนี้ยนะครับ เราเรียกมันว่า correction นะครับ correction ก็คือเป็นการย่อตัวพักตัวอะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะมีคลื่นหนึ่งที่ยาวกว่า อ่ะคลื่นหลักเนี่ยก็จะยาวกว่าคลื่นย่อเนี่ยก็จะสั้นกว่านะครับ ถ้าเป็นเทรนขาขึ้นก็จะเป็นแบบนี้อ่าแต่ว่าเดี๋ยวพอมันเริ่มจะกลับเทรนเนี่ยมันจะเริ่มมีการเปลี่ยนนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะยาวกว่านี่คลื่นหลักก็จะยาวกว่าคลื่นย่อก็จะสั้นกว่า ตลาดมันจะสลับแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มีแค่ สอง อย่างเท่านั้นในตลาดนะครับ หรืออ่าแล้วก็แม้กระทั่งในตอนแบบ sideway อย่างเงี้ยอ่ามันอาจจะมีช่วงหนึ่งที่ราคามันแบบมันเท่าๆกัน แต่ว่าสุดท้ายเดี๋ยวมันก็จะเริ่มแบบเบรกไปเป็นเทรนอยู่ดีนะครับ มันจะเริ่มเกิด imbalance หรือว่าความไม่เท่าเทียมกันระหว่างแรงซื้อกับแรงขายขึ้นนะครับ จริงๆ คลิปเนี้ยอ่ายังไม่ได้อยากเริ่มเทคนิคแบบการวิเคราะห์กราฟหรืออะไร แต่อยากให้เริ่มอ่านราคาเป็นก่อน อ่านอ่านราคาหมายความว่าอ่านอกจากอ่านอ่านอ่านราคาทางขวาแล้วอ่ะ อ่านราคาที่กราฟได้ด้วยว่าณอ่าปัจจุบันตรงเนี้ย ปัจจุบันเราอ่ะเราจะมองกองพฤติกรรมไหน แล้วเราอ่านพฤติกรรมนั้นว่าอย่างไรบ้างนะครับ รวมถึงการอ่านแท่งเทียนด้วยเช่นกันนะครับ การอ่านแท่งเทียนก็ด้วยเช่นกัน เราดูลักษณะของแท่งเทียนเนี่ย เราเห็นแล้วว่า อุ๊ย ช่วงตรงนู้นน่ะ ช่วงแถวๆเนี้ย ราคามันวิ่งเยอะมากเลยเป็นแท่งเทียนที่ยาว แต่ว่าบางช่วงเนี่ย ช่วงอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าช่วงตรงเนี้ย แท่งเทียนอ่ะมันสั้นกว่า มันสั้นกว่าโดยเฉลี่ยที่ตาเรามองเห็นในกราฟนะครับ เนี่ย ตรงเนี้ยยาวมากเลยนะครับ ตรงเนี้ยเราตีความหมายว่า อ่า เป็นช่วงที่เป็น volatile market นะครับ เป็น volatile market ก็คือเป็นตลาดที่มีความผันผวนค่อนข้างสูง แล้วก็มีvolume เยอะ อ่ะ ก็คืออาจจะสามารถทำกำไรได้รวดเร็ว ถ้า stop loss ก็ stop loss เร็วเลย รู้เรื่องไวนะครับ ตลาดวิ่งไว แต่ว่าช่วงตรงนี้ที่ตลาดเนี่ย เริ่มดูแล้ว เอ๊ะทำไมแท่งเทียนมันเริ่มเล็กลง เริ่มมีไส้มากขึ้น เริ่มไม่ไปไหน เริ่มเป็นแบบตุ่มเล็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตรงเนี้ยเราจะเรียกมันว่า อ่ะ quiet market นะครับ quiet market ก็คือเป็นตลาดที่แบบตลาดเงียบ เออ ตลาดเงียบๆ ก็คือไม่ค่อยมีvolume ไม่ค่อยมีความผันผวนเท่าไหร่นะครับ ซึ่งมันก็มักจะตามมาด้วย volatile market มันจะวนกันแบบสลับไปสลับมาแบบนี้นะครับ market condition ประเภทนี้จะเป็นได้ หนึ่ง หรือ สอง เท่านั้น ไม่มีอย่างอื่นนะครับ ไม่ volatile ก็จะเป็น quiet ไม่เป็น quiet ก็ต้องเป็น volatile นะครับ อันนี้อาจจะทำให้เรา ช่วยให้เราแบบคาดการณ์อะไรได้ง่ายขึ้นจำได้ไหมตลาดมันจะมีสองทางขึ้นกับลง เช่นเดียวกันอ่า condition ตัวเนี้ยที่เป็น volatile กับ quiet อ่ะมันจะสลับกันไปสลับกันมานะครับอืมมีแค่นี้เองในตลาดเราลองย้อนดูกราฟกันได้เลยว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีสลับกันเห็นไหมครับช่วงที่เป็น volatile อ่าช่วงที่เป็นแบบวิ่งแท่งยาวๆแล้วก็มีแท่งสั้นๆพักตัวแล้วก็เป็นแท่งยาวต่อแบบนี้นะครับมันจะวนไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับทุกตลาดทุกคู่เงินเหมือนกันหมดเลยแม้แต่ทองคำก็เช่นกันนะครับเราก็จะได้เราก็จะพอสามารถคาดการณ์ได้แล้วว่าเฮ้ยช่วงก่อนหน้านี้เป็น volatile ตอนนี้เป็น quiet อันต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นอะไร ถ้ามันออกจาก quiet มันก็ต้องเป็น volatile ถูกไหมครับมันก็แน่นอนอยู่แล้วว่าเราก็จะได้นำไปวางแผนตรงนี้ได้ว่าแผนต่อไปเนี่ยถ้าเราเห็นแบบที่เป็น quiet market พวกเนี้ยเราเห็นแบบอ่า quiet market พวกเนี้ยมันจะตามมาด้วย volatile แสดงว่าเรามีโอกาสที่จะทำกำไรแล้วแบบปื๊ดเดียวบวกไปแบบยาวๆเลยหรือว่ารู้เรื่องเลยว่าถ้าผิดทางก็ก็ stop เลยไม่ต้องเฝ้านานไม่ต้องถือเสียแบบค่า swap อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืมประมาณนี้นะครับอันนี้คือประโยชน์จากการใช้อ่าจากการอ่านราคาเรื่องของอ่า volatile market กับอ่า quiet market นะครับแล้วก็การอ่านแท่งเทียนจำได้ไหมเรื่องของแท่งเทียนที่พอมันเอามาต่อแล้วคลิปนี้ยาวหน่อยนะ <laughs> คลิปนี้ยาวหน่อยเพราะว่าพยายามการอ่านราคาเนี่ยพฤติกรรมซื้อขายพื้นฐานกับบนราคามันมีค่อนข้างหลายรูปแบบนะครับเราสามารถอ่านราคาจากกราฟเปล่าแบบนี้ได้ก็คือเราดูแท่งเทียนเราเห็นใช่ไหมครับแท่งเทียนที่กำลังวิ่งอยู่ยังไม่จบเราไม่ต้องสนใจเลยนะครับไม่ต้องดูเลยเพราะมันยังไม่สรุปข้อมูลเราจะดูแท่งก่อนหน้าที่จบไปแล้วเป็นต้นนะครับแล้วเราก็จะไปสัมพันธ์กับ time frame ที่เราดูอย่างเช่น time frame daily นะครับเราก็จะมองว่าเออเมื่อวานมีแรงขายเข้ามาเยอะมากเลยแต่ว่าวันก่อนหน้าเนี่ยเป็นเป็นแรงซื้อขึ้นไปหยุดอยู่ตรงนั้นนะครับวันก่อนหน้านั้นอีกก็มีแรงซื้อขึ้นไปอีกแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีแรงซื้อต่อเนื่องขึ้นมาเลยจนกระทั่งเพิ่งจะมีแรงขายเข้ามาล่าสุดนะครับแล้วเราก็จะเริ่มเราเราเริ่มอ่านจากทีละแท่งสองแท่งอย่างนี้ก่อนแล้วอ่านเป็นกองแท่งเทียนแล้วค่อยอ่านมาเป็นพฤติกรรมแบบภาพรวมมากขึ้นนะครับเราจะเราจะมองเห็นข้อมูลแล้วก็สามารถนำไปวิเคราะห์ต่อได้ได้มากขึ้นเยอะเลยนะครับโอเคก็พอจะเข้าใจเรื่องของการอ่านราคาแล้วเนาะทีนี้การบ้านที่อยากจะให้ทุกคนไปทำจากคลิปนี้นะครับคือเราต้องลองไปฝึกอ่านราคากันดูนะครับยิ่งส่งการบ้านได้จะยิ่งดีนะครับส่งกับโค้ชทุกท่านที่สอนเบสิกได้เลยนะครับก็อ่านราคายังไงนะครับแน่นอนว่าครั้งแรกการบ้านครั้งแรกเราเราอาจจะไม่ได้ทำถูกต้องตั้งแต่ครั้งแรกซึ่ง อันนี้ขอ encourage นิดนึงว่าอย่ากลัวที่จะทำผิด เพราะเป็นไปไม่ได้ที่เราจะเก่งตั้งแต่ครั้งแรกที่เราทำการบ้านนะครับ ลองไปเปิดกราฟดูซิ แล้วเราก็อาจจะลองฝึกอ่านดูนะครับว่า เอ๊ะ เราเปิดกราฟมาเจออันเนี้ย เราอ่านราคาว่ายังไง อ่านราคาก็คือสิ่งที่เราเห็นบนกราฟเนี่ยมีอะไรบ้าง เรามองเห็นอะไรบ้าง และมันน่าจะหมายความว่ายังไงบ้างนะครับ อันนี้คือ basic ที่นักเทรดทุกคนจะต้องทำได้ และควรทำได้นะครับ ถ้าอ่านราคาไม่ได้ทุกอย่างจบหมดเลย เราไม่ต้องไปทำอะไรต่อนะครับ เพราะว่าถ้าอ่านราคาไม่ได้ เราจะวางแผนเทรดไม่เป็น แล้วเราก็จะไม่รู้วิธีการตีอ่าวิเคราะห์ข้อมูลอย่างอ่า ก็คลิปเรื่องของการเข้าใจภาษากราฟนั่นเองนะครับ ก็คือถ้าเราอ่านราคาไม่ได้ เราจะไม่เข้าใจว่าตลาดกำลังคุยอะไรกัน เขาทำอะไรกันอยู่ ตรงนี้ ตรงนี้เขาทำอะไร ทำไมตรงนี้ถึงเป็นแบบนี้ แล้วทั้งหมดนี้เขากำลังทำอะไรอยู่นะครับ อ่ะ อันนี้ไม่เฉลยนะ เอาฝากไว้เป็นการบ้านนะครับ คู่เงินมีอีกเยอะเลย แล้วก็มีหลาย time frame ด้วยนะครับ อ่า เรื่องของ time frame แล้วก็เรื่องของราคา อย่าลืมดูตรงนี้เด้อ ก็ลองฝึกอ่านราคากันดูนะครับ บางคนอาจจะดูแบบ time frame weekly อ่ะ มันก็จะอ่านอีกแบบหนึ่งใช่ไหมครับว่า โอ้ ช่วง สาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มีแรงขายเทลงมาแบบเยอะมากเลย แสดงว่าต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ๆเลยใช่ไหมครับ หรือว่าใน time frame แบบรายชั่วโมงอย่างเงี้ย รายชั่วโมงมันเริ่มบีบเข้าหากันเนี่ย มันน่าจะแสดงอะไร ราคาเขากำลังแสดง price action หรือว่าพฤติกรรมอะไรให้เราเห็นอยู่นะครับ มันจะมี อ่า มันจะแปลออกมาได้แค่ไม่กี่อย่างนะครับ แปลออกมาว่าแรงซื้อเยอะกว่า อ่ะ เราลองไปดูซิว่าราคาแบบไหน พฤติกรรมแบบไหนที่บ่งบอกถึงแรงซื้อ แรงซื้อกำลังจะเอาชนะ แรงซื้อกำลังจะหมด เออ แรงซื้อกำลังจะ อ่า พยายามอีก แรงขายเป็นยังไง เออ แรงขายกำลังแข็งแรงเต็มที่เลย แรงขายกำลังจะอ่อนลง แรงขายกำลังจะเริ่ม หรือว่าแรงขายกำลังพยายามที่จะขายลงไปอยู่ แต่ขายลงไปไม่ได้ เออ แล้วก็พฤติกรรมที่อะไรอีก อ่ะ พวกนี้เป็นพฤติกรรม มันก็จะไปทางซื้อกับทางขายสองอย่างนะครับ เราต้องอ่านราคาเพื่อที่จะ เพื่อที่จะแบ่ง แบ่งให้ได้ว่าลักษณะพฤติกรรมแบบไหนที่เราเห็นน่ะ มันบ่งบอกไปทางแรงซื้อหรือแรงขาย เดี๋ยวเราจะนำไปใช้ต่อใน Advanced ก็คือการ อ่า ทำระบบเทรด แผนการเทรด เพื่อที่จะมาวิเคราะห์ว่าฝั่งไหนมีน้ำหนักมากกว่ากันนะครับ โอเคเนาะ อ่ะ อันนี้ก็เอาไว้เป็นเทคนิคการอ่านราคานะครับ ที่เป็น basic ที่ก็อาจจะไม่ได้ basic มาก แต่ว่าใช้แบบกราฟเปล่า แล้วก็ใช้ความเข้าใจล้วนๆเลยนะครับ ใช้ความเข้าใจในการอ่านราคาเพื่อ เพื่อแปลความหมาย แปลภาษาของกราฟ แล้วก็จะได้นำข้อมูลตรงนี้นำไปใช้ต่อนะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องกังวล เพราะว่าเราคงจะไม่ได้แปลถูกทุกครั้ง ก็จะมีบ้างที่เราอาจจะพลาด แต่ว่าเราเริ่มถ้าเป็นมือใหม่ ก็อาจจะพลาดบ่อยกว่า ก็เป็นเรื่องปกติ เราไม่ต้องกลัวว่ามันจะผิด เพราะเราจะต้องได้ผิดแน่นอน <laughs> นึกออกใช่ไหม ไม่ต้องกลัวว่าจะผิด เพราะมันต้องผิดแน่ เราจะต้อง มันเป็นแบบ มันเป็นสิ่งที่อยู่ในกระบวนการเรียนรู้ที่เราจะต้องผ่าน ถ้าเราไม่ผ่านแปลว่าเราจะต้องไม่เทรดนะครับ อ่ะ โอเค ก็พอจะเข้าใจการอ่านราคาเบื้องต้นเนาะ ทั้งการอ่านราคาแบบเบสิก แล้วก็การอ่านราคาที่ตัวกราฟเพื่อตีความหมายนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ มันค่อนข้างจะโหลด แต่ว่าพยายามจะแบบ compress ให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดละกันเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามีคำถามก็คอมเมนต์ แต่ว่าการทำการบ้านในเรื่องนี้ที่ให้ไปจะช่วยได้มากที่สุดนะครับ สวัสดีครับ